สวัสดีครับเพื่อนๆนะวันนี้จะพาไปลำบากแล้วนะครับวันนี้จะไปที่เขาเทวดานะครับไปก็สามคันนะไฟฟ้าสองคัน ไฟฟ้าก็เป็น คิว ทู กับไอตัว แซด ทู นะครับแล้วก็ Yamaha Aerox นะครับเพื่อนโอนะออกวันนี้ออกตัวจากร้านช่างเก่งนะ ไปกันแบบดื้อๆงงๆเลยนะอยากจะไปก็ไปนะครับก็ไปทำอะไรกินกันนอนเต็นท์กลางเต็นท์กันที่นู่นนะครับ ก็ไปไม่ไหว นะครับก็ต้องแอบชาร์จ ขอชาร์จก่อนเพราะว่าระยะทางมันไกลเกินนะ ชาร์จที่ร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้นี่ขออนุญาตชาร์จเขากินก๋วยเตี๋ยวเขาหน่อยหนึ่ง
จะขับรถไฟฟ้าไปทริปนะครับต้องเตรียมของอะไรบ้างนะอันนี้ไปดูกันนะครับของผมเนี่ยเตรียมของใช้ส่วนตัวก่อนนะแล้วก็เต็นท์ผ้าใบรองนะครับส่วนตัวรถไฟฟ้าเนี่ยที่ต้องเตรียมมากสุดเลยนะก็คือสายไฟสายชาร์จเส้นที่ยาวที่สุดครับเผื่อบางที่เนี่ยเข้าไปชาร์จยากนะแล้วก็ต่อไปก็เป็นอุปกรณ์เครื่องมือนะครับส่วนการคำนวณการใช้พลังงานน่ะเราควรจะใช้แบตเตอรี่ที่มันมี บี เอ็ม เอส ที่เป็นแบบ smart แล้วก็ดูผ่านมือถือนะแล้วก็เครื่องชาร์จของผมเนี่ยคือไว้อยู่ข้างในเลยนะครับแล้วก็ เตรียมเดินทาง ก็คือครบนะครับเชือกก็สำคัญนะรัดของ แล้วก็เพื่อเดินทางที่ป่วยๆก็สำคัญ
เอ้ยเอ้ย เครื่องอะไรวะเนี่ยเฮ้ย หมดแล้วเป็นยังไงนะครับก็เป็นอย่างนี้ครับก็ต้องไปขอคนอื่นเขาชาร์จนะนี่ดูดู นี่ชาร์จ <laughs> ทางไม่ต้องห่วงเลยไม่มีรถมาแน่นอน แต่ถามว่าสนุกไหมสนุกครับ รถไฟฟ้านี่อย่างสนุกอ่ะมันมันค่อยๆไต่แล้วอากาศมันไม่ร้อนมันเย็น อ่าใครมาจะบอกโอ้ยมันได้ภาพบรรยากาศมาก นี่ดันมาตลอดเลย